ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับในเชิงพื้นที่สำหรับการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับโดยอบจ.สงขลาครับเดินหน้าแผนสร้างพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่โครงการก่อสร้าง พิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระตำบลคลองรีอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาโดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมโบราณคดีและแสดงถึงวิถีชีวิตในอดีตจนถึงปัจจุบันและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสงขลาครับ ที่อบต.คลองรีจังหวัดสงขลาครับนายไพเจนมากสุบรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนโครงการศึกษาออกแบบก่อสร้างพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระจังหวัดสงขลาโดยมีนางสาวภพพรทองคณารักษ์ผู้อำนวยการกองผังเมืองอบจ.สงขลาผู้แทนหน่วยงานภาครัฐผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาผู้แทนสถาบันการศึกษาผู้แทนด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวเครือข่ายด้านพิพิธภัณฑ์ภาคเอกชนและผู้สนใจเข้าร่วมประชุมจำนวนมากครับ
ทั้งนี้สืบเนื่องจากในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้มีการว่าจ้างบริษัท ซี ซี ดับเบิลยู จำกัด เป็นที่ปรึกษาศึกษาออกแบบโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระจังหวัดสงขลา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์มรดกวัฒนธรรมของคาบสมุทรสทิงพระ และวิเคราะห์สถานที่ตั้งพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระ ศึกษาการออกแบบอาคาร และการออกแบบนิทรรศการของพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระ ศึกษารูปแบบการบริหารจัดการ และวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายของโครงการ วิเคราะห์ผลตอบแทนทางด้านการเงิน ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านเศรษฐศาสตร์ ในการดำเนินงานพิพิธภัณฑ์ และเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงมรดก และวัฒนธรรมแห่งคาบสมุทรสทิงพระ ให้แก่ชุมชนชาวสงขลา และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และในประเทศ สามารถสร้างรายได้แก่ชุมชนได้อย่างยั่งยืน
โดยผลการศึกษาจากการวิเคราะห์ที่ตั้งตามข้อกำหนดต่างๆนะครับพบว่าพื้นที่หมู่ห้าตำบลคลองรีอำเภอสทิงพระนะครับเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมและเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในคาบสมุทรสทิงพระและจังหวัดใกล้เคียงนะครับดังนั้นเพื่อให้การขออนุญาตใช้ที่ดินดำเนินโครงการก่อสร้างดังกล่าวนะครับเป็นไปตามหลักเกณฑ์การขอใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์ตามมาตราเก้าแห่งประมวลกฎหมายที่ดินซึ่งตามขั้นตอนเนี่ยการขอใช้ที่สาธารณะจะต้องมีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่และเป็นไปตามระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงได้มีการกำหนดให้มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในครั้งนี้ครับ
นายไพเจน มาสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระเป็นหนึ่งในนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงมรดกและวัฒนธรรมให้กับชาวสงขลาและนักท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ทั้งยังเป็นการอนุรักษ์เผยแพร่มรดกทางวัฒนธรรมของคาบสมุทรสทิงพระให้สามารถสืบทอดต่อไป เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โบราณคดี และแสดงวิถีชีวิตในอดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตของพื้นที่ คาบสมุทรสทิงพระ สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาจังหวัดสงขลา และสอดคล้องกับทิศทางตามนโยบายของรัฐบาล ในการพัฒนาการท่องเที่ยวให้มีความยั่งยืน
การมาประชุมรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลคลองลีเพื่อที่จะขออนุญาตใช้พื้นที่ในการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระซึ่งก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราเก้าคือการจะดำเนินการโครงการนี้ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมก่อนก็เป็นไปตามก็เรียกตามหลักธรรมาธรรมาภิบาลคือต้องให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการโครงการวันนี้คิดว่าชาวบ้านในพื้นที่คงจะให้ความเห็นชอบในการใช้พื้นที่ในการก่อสร้างเพราะว่าโครงการนี้หนึ่งผลกระทบสิ่งแวดล้อมแทบจะไม่มีแต่ผลดีมันจะเยอะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับพี่น้องชาวตำบลคลองลีให้คนมาเที่ยวแล้วก็พี่น้องจะได้มีโอกาสนำผลผลิตทางการเกษตรทางการประมงหรือว่าทำโฮมสเตย์ไว้รองรับนักท่องเที่ยวในอนาคตได้ตัวนี้ผมว่าถ้าโครงการนี้เสร็จจะสร้างให้เศรษฐกิจของพี่น้องชาวตำบลคลองลีของอำเภอสทิงพระเนี่ยได้มากขึ้นคือตอนนี้ที่จริงรูปแบบตัวอาคารเนี่ยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วพร้อมที่จะก่อสร้างได้แต่ตอนนี้ในการก่อสร้างก็ใช้พื้นที่ก็ตอนนี้ก็ในขั้นตอนขอใช้พื้นที่พอเสร็จแล้วตอนนี้ที่ผมก็ประสานกับส่วนกลางแล้วว่าจะของงบประมาณมาเพื่อที่จะดำเนินการในขั้นตอนต่อไปยังไงก็จะพยายามผลักดันโครงการนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้
ด้านประชาชนที่มาร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้นะครับกล่าวว่าตนเองเห็นด้วยที่จะให้มีการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระจังหวัดสงขลาเพราะจะเป็นประโยชน์อย่างมากให้กับคนในพื้นที่เนื่องจากคาบสมุทรสทิงพระมีความสำคัญมาตั้งแต่ในอดีตเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณเป็นพื้นที่เชื่อมต่อการคมนาคมขนส่งค้าขายสินค้าจากฝั่งทะเลอันดามันมาถึงฝั่งทะเลอ่าวไทยเป็นศูนย์กลางชุมชนที่มีความเจริญมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์โบราณคดีมีมรดกวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่นควรที่จะอนุรักษ์และนำองค์ความรู้มาเผยแพร่ถ่ายทอดสู่ชนรุ่นหลังอีกทั้งเพื่อเป็นการเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวบนคาบสมุทรสทิงพระให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสามารถสร้างรายได้และอาชีพให้กับคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีครับ
ที่ได้มีโอกาสมาร่วมประชุมในวันนี้ครับผม แน่นอนครับอยากให้สร้างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมต่อไปถ้าใครๆก็ได้เห็นก็อยากเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวนะครับตำบลคลองรี อำเภอสทิงพระครับผมได้รู้จักกับ ชาวสทิงพระว่าเป็นอยู่กันเป็นอย่างไรและได้ได้รู้จักการดำเนินชีวิตของชาวสทิงพระโดยตรงครับผมชาวบ้านก็จะได้มีอาชีพเสริมและจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะที่เที่ยวมันสิ่งแวดล้อมดีมากชาวชาวต่างชาติก็อาจจะมาด้วยนะจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
สำหรับแนวคิดในการออกแบบนิทรรศการพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระออกแบบเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่มีความเชื่อมโยงกับชุมชน เพื่อให้ผู้ชมได้สัมผัสกับความเป็นคาบสมุทรสทิงพระ โดยแบ่งออกเป็น หก โซนนะคะ ได้แก่โซนที่ หนึ่ง ตำนานทะเลสาบคาบสมุทร โซนที่ สอง คาบสมุทรสทิงพระบนเส้นทางการค้าโลก โซนที่ สาม นิเวศทะเลสาบ วิถีคาบสมุทร ทางเชื่อมโซนที่ สาม ต่อเนื่องโซนที่ สี่ ชื่อว่าการมาถึงนะคะ เป็นทางเชื่อมให้สัมผัสกับบรรยากาศภายนอกของคาบสมุทรสทิงพระ โซนที่ สี่ สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง โซนที่ ห้า คาบสมุทรสทิงพระวันนี้ และโซนที่ หก พรุ่งนี้นะคะ ซึ่งโซนนี้มีการให้ผู้ชมนั้นได้แสดงความรู้สึกผ่านการเขียนหรือระบายสีสิ่งต่างๆที่ได้ชมภายในพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระ เพื่อนำไปใส่ในแอนิเมชันด้วยตนเองด้วยค่ะ